แลกกับของที่ผมมีบ้างวะ เอ้ยไรคอปลาไอ้เหี้ยโคตรน่ารัก พันหนึ่งเอาไหมพันหนึ่ง เฮ้ยพันหนึ่งเขาก็เอาเว้ย จูบเลยอืมอืมอืมลูกค้าน่ารักมากอืมเออเออเออโทษทีครับเออเออผมไปทำอะไรอะเปล่าเปล่าโทษทีโทษที ลูกค้าคนเมื่อกี้คือลูกค้าคนแรกของร้านเราด้วยนะนี่ผมจำเขาได้เสมอนะนะแล้วเขาเป็นคนที่นำสิ่งดีๆเข้าสู่ร้านเราเสมอนะฮะ นะ แล้วก็คนเฮ้ยทำไมช่วงนี้คนเยอะจังเลยผมผมกดอะไรของผมแล้ว ซึบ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 มีคนมาเสนอการ์ดด้วย ขอเช็คก่อน เฮ้ยผมยินดีด้วยกับคนที่ดูอยู่สามคนวันนี้คุณได้เห็น GhostRare เอาไปเลยสี่ร้อยพี่พี่ขอบคุณมากครับพี่แว่นผมขอบคุณมากที อะไรอะ Magnoria เดี๋ยวขอคิดตังค์แป๊บนึงดีใจนะดีใจนะแต่ต้องคิดตังค์ด้วย มมมมมมกู